สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนะครับครูหนุ่มนะครับ Santi Studio นะครับ ก็จะมาสอนวาดภาพหน้าคนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายการแบ่งสัดส่วนพื้นฐานนะครับ ก่อนที่จะแบ่งสัดส่วนนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าเราต้องกำหนดโครงสร้างพื้นฐานของสิ่งที่เราจะวาด ในการวาดใบหน้าพื้นฐานของมนุษย์นะครับ เราก็ต้องเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของศีรษะของเราก่อนนะครับ ซึ่งโครงสร้างหลักเนี่ยก็คือกะโหลกนะครับ อ่าคือกะโหลก ของเราเนี่ยครับตามความเข้าใจของเราเนี่ย ก็จะเป็นวงกลมนะครับเนาะ เราก็วาดรูปวงกลมออกมานะครับ พยายามให้มัน กลมนะครับ บางคนที่ เพิ่งวาดวงกลมนะครับ ก็จะยากหน่อยนะครับ ที่จะวาดวงกลมให้เป็นวงกลมนะครับ แต่ก็ วาดซ้ำหลายๆรอบนะครับ ก็ให้มันใกล้เคียงกับวงกลมมากที่สุดนะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูนี่นะครับ ถ้ามันไม่กลมนะครับ เราก็ลบออกแล้วก็วาดใหม่นะครับ ให้มันมีลักษณะใกล้เคียงกับวงกลมมากที่สุดนะครับ ของผมนะครับของครูหนุ่มก็เอากลมประมาณนี้ครับ ทีนี้นะเมื่อเราได้ รูปวงกลมแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะได้ขนาดคร่าวๆของศีรษะแล้วนะครับเนาะเรียกว่าเป็นความกว้างของศีรษะนะครับ เพราะว่าความยาวเนี่ยมันก็จะยาวกว่าเส้นวงกลมของเราเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราจะวาดหน้าตรงเนี่ยแนวแกนกลาง ที่แบ่งครึ่งใบหน้าเนี่ยครับมันก็จะอยู่ตรงกลางเป็นเส้นตรงลงมาพอดีนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะ ทำให้มันหันไปทางซ้ายนะครับ แนวแกนกลางมันก็จะเอียง นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเอียง ตามนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราต้องการให้มันหันไปทางด้านขวาตามลูกศรนี้นะครับ เส้นแกนกลางมันก็จะต้องเอียงตามไปด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมา พูดถึงนะครับเรื่องของสัดส่วน อของใบหน้าตรงก่อนนะครับ ซึ่ง หน้าตรงเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็น สัดส่วนของซ้ายขวาเนี่ยครับเท่ากันนะครับ เราก็ทำการแบ่งครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ลากยาวเลยลงมาจากเส้นวงกลมอีกเล็กน้อยนะครับ เราก็จะได้ครึ่งวงกลมสองฝั่งแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาหาสัดส่วนนะครับสามส่วนครึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราก็จะมาแบ่ง แบบนี้ก่อนนะครับ ในส่วนที่หนึ่ง นะครับ มันก็จะเป็นแนวของ เชิงผมนะครับ ตีนผมนั่นเองนะครับ พอแบ่งครึ่งนะครับ พอแบ่งครึ่งปุ๊บ เราก็จะได้สองส่วนเท่าๆกันนะครับ ครูหนุ่มจะแบ่งว่า หนึ่งส่วนแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับ ก็เป็นสองส่วนครึ่งละ เดี๋ยวเรามาหาอัตราส่วนที่สามนะครับ เราก็วัดลงมานะครับ แล้วก็ วัด ระยะให้เท่ากับสองช่องบนนะครับ อีกหนึ่งส่วน ตอนนี้เราก็ได้ สามส่วนครึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คืออัตราส่วนของใบหน้าโครงหน้าทั้งหมดนะครับ ทีนี้แต่ละส่วนเนี่ยมันคืออะไรกันบ้างนะครับ ตามหัวลูกศรที่ ผมขีดไว้ให้ดูนะครับ ส่วนที่สองนะครับ เส้นที่สองที่ต่ำออกมาจาก เส้นข้างบนเส้นแรกก็คือส่วนของคิ้วนะครับ ส่วนเส้นบนสุดนะครับ ก็คือตีนผมนะครับ เส้นบนสุด ส่วน ข้างล่างต่อมานะครับ ก็จะเป็นปลายจมูกครับ และส่วนลูกศรอันล่างสุดนะครับ ก็คือคางนั่นเองนะครับ ทีนี้ทั้งหมดก็กำหนดไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องมาทำกรอบหน้าหรือว่าโครงหน้านะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ว่าแบบที่เราวาดเนี่ยเขามีหน้าตาสัดส่วนยังไงนะครับ ว่าเขาหน้าผอมหน้าเหลี่ยมหรือว่าหน้าเรียวหน้ากลมยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ นะครับ ให้นักเรียนก็สังเกตจากแบบว่าแบบที่เราจะวาดน่ะเขาเป็นหน้า แบบไหนนะครับ อ่าตอนนี้คุณหนุ่มก็จะวาดโครงหน้าคร่าวๆออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงกราม อ่าหรือว่าแก้มนะครับ นักเรียนก็ต้องสังเกตจากแบบที่นักเรียนวาดนะครับ ว่าแบบที่นักเรียนอยากจะวาดนะเป็นหน้าแบบไหนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะมาวาดใบหูนะครับ ใบหูเนี่ย มันมีขนาดหนึ่งส่วนจากสามส่วนครึ่งนี้นะครับ ส่วนของหูจะอยู่ระหว่างของอ่าส่วนของคิ้วนะครับ กับเส้นของปลายจมูกนะครับ เส้นของเส้นส่วนคิ้วกับปลายจมูกนะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับ หูของเราเนี่ยครับมีขนาด ความยาวนะครับ เท่าประมาณ คิ้วนะไปถึงจมูกของเราเลยนะครับ ขอบหูด้านล่างหรือว่าติ่งหูของเรานะครับ ก็ตรงกับปลายจมูกของเรานะครับ ลองลองสังเกตดูนะครับ อันนี้เราได้แนวของหูแล้วนะครับ เริ่มเป็นใบหน้าคนละ ทีนี้ส่วนที่จะบอกว่าเป็นใครหรือว่าหน้าตายังไงเนี่ยก็คือ องค์ประกอบของหน้านะครับ ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาปากนะครับ ทีนี้เราจะแบ่งยังไงนะครับ เรามาดู ถ้าคนที่เขาเก่งๆในการวาดรูปแล้วนะครับ เขาก็จะ แล้วแต่ว่าเขาจะถนัดเลยว่าเขาจะวาดตาก่อน จมูกก่อน วาดปากก่อน อะไรก็แล้วแต่เขานะครับ แต่ว่าส่วน เนี่ยวันนี้ที่ผมจะมาสอนเนี่ยก็ เราก็อาจจะมาวาด ส่วนของตาก่อนเนาะ นะครับการหาแนวตาหายังไง ตาแน่นอนว่าอยู่ต่ำกว่าคิ้วสูงกว่าจมูก ดังนั้นก็จะอยู่ในช่องส่วนที่สองนะครับ เราจะแบ่งส่วนที่สองเนี่ยออกเป็นสามส่วนย่อยเท่าๆกัน โดยเส้นในส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็คือแนวตาครับอันนี้คือแนวตานะครับ เช่นเดียวกันในส่วนของปากนะครับ อยู่ต่ำกว่าจมูก ก็คือในส่วนส่วนช่องที่สามเนี่ยก็ให้แบ่งเหมือนกันนะครับนะครับ แบ่งแบ่งครึ่งนะครับ ก็จะได้ส่วนของปากออกมานะครับนะครับ ตามเส้นที่โยงให้ดูนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งขององค์ประกอบต่างๆบนใบหน้าของเรานะครับ มีทั้งตีนผม มีคิ้ว มีตา ปลายจมูก ปาก แล้วก็คางนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สัดส่วนทั้งหมดแล้วนะครับ ในส่วนแนวตานะครับ มันก็จะเป็นตัวกำหนดขนาดของจมูกและปากไปในตัวด้วยนะครับ ให้ดูเส้นแนวตาที่เราขีดนะครับ เป็นลูกศรมาที่ตามานี่นะครับ แล้วก็จะลบนิดหน่อยนะครับ ลบเส้นบางเส้นที่เราร่างไว้นะครับ แล้วมันแบบอาจจะดูรกรุงรังนิดหน่อยนะครับ เราก็สามารถลบออกได้นะครับ ให้เราเห็นเส้นลางๆก็พอนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาหาเส้นแนวตานะครับ เราก็จะแบ่งแบบนี้นะครับ ก็จะได้ห้าช่องเท่าๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สังเกตดูนะครับ เส้นลูกตาของเรานะครับ ดวงตานะครับ ก็จะอยู่ในช่องที่สองนะครับ แล้วก็ช่องที่สี่นะครับ เราจะทำให้มันเป็นวงกลมนะครับ สาเหตุที่เราทำให้มันเป็นวงกลมก็เพราะว่าเบ้าตาของเรามันเป็นวงกลมนะครับ ดวงตาที่อยู่ข้างในเบ้าตาของเรามันเป็นวงกลม เราก็ทำเป็นวงกลมนะครับ แล้วเราก็ลบนะครับ ส่วนที่เส้นต่างๆที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ลบออกไปก่อนนะ เพราะว่ามันจะรกนะครับ ก็จะกลมๆประมาณนี้ครับครับ แล้วก็ลบบางส่วนออกนะครับ เส้นที่เราไม่ใช้นะครับ ถ้าเราไม่ลบมันก็จะรกนะครับ จากนั้นเราก็จะวาดคิ้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณบนเส้นนะครับ ประมาณบนเส้นที่สองแบบนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะได้คิ้วออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้แนวของคิ้วแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็อาจจะลบเส้นที่เราไม่ใช้ออกนะครับ ให้มันให้ภาพของเรามันดูสะอาดขึ้นนะครับ ตอนนี้พอเราได้ดวงตาแล้วก็คิ้วแล้วนะครับ เราก็จะมาวาดดวงตานะครับ เราก็จะเริ่มวาด เปลือกตาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลบ ลบ เส้นที่มันเข้มเกินไปนะฮะ เราก็ลบให้มันบางๆนิดนึงนะครับ เราจะได้วาดง่ายๆนะครับ เราจะมาเริ่มวาดจากเปลือกตาบนก่อนนะครับ นะครับ ผมก็จะวาด แบบนี้นะครับ โดย เส้นของที่ผมจะวาดนะครับ เส้นของเปลือกตาบนนะครับ ก็จะจะเข้มกว่าเส้นของเปลือกตาล่างนะครับ เพราะว่าเส้นของส่วนของเปลือกตาบนมันจะมีส่วนของขนตาอยู่นะครับ แล้วก็จะทำให้ เราเราจะทำให้มันเปลือกตาบนอ่ะต้องเข้มกว่า นะครับ เข้มกว่าเปลือกตาล่างนะครับ เหมือนที่ผมกำลังวาดให้ดูนี่นะครับ แล้วก็อาจจะลบบางส่วนที่เราแบบ ไม่ต้องการแล้วนะครับ เป็นเส้นร่างที่เคยเราเคยร่างไว้นะครับ แล้วก็ลบออก แล้วก็มาแรงเงานะครับ แล้วก็ลบตรงที่เส้น ด้านล่างนะครับของขอบตาล่างนะครับ เพราะว่าเส้นนี้ถ้าไม่ลบเนี่ย มันจะทำให้ดูเหมือนว่า เป็น อะไรเป็นถุงใต้ตานะครับ จะไม่สวยนะครับ มันเหมือนแบบ เนาะถุงใต้ตาใหญ่ๆนี่ไม่สวยนะครับ แล้วก็ลบออกนะครับ ก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ แล้วก็เน้นขอบตาด้านบนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นมี ขนตานะครับ แล้วก็ วาด ตาข้างในนะครับ ตาดำนะครับ โดยผมจะวาด ให้ตาดำเนี่ยอยู่ข้างในเปลือกตาด้านบนนะครับนิดนึงนะฮะ จะ ออกไม่เป็นวงกลมเท่าไหร่ แล้วก็จะ มีเทคนิคนะครับ โดยการวาดกลมๆเล็กๆขาวๆเว้นไว้ตรงนั้นนิดนึงนะครับ เพื่อจะเป็นไฮไลท์ของ แสงที่ แสงที่สะท้อนเข้าดวงตานะครับ แล้วก็จะมีกลมๆข้างในนะครับ ซึ่งเป็นสีดำอันนั้นคือม่านตานะครับ ซึ่งสามารถถมดำไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างนอกม่านตาก็จะระบายให้มันน้ำหนักอ่อน ลงอ่อนออกอ่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อ ทำให้ตาดูใสนะครับนะครับ เราจะเว้นสีขาวๆไว้นิดนึงนะครับ สังเกตนะครับ เพื่อตรงนั้นก็คือแสง ไฮไลท์นะครับ ที่ส่องเข้าตา แล้วก็จะมีสีดำๆตรงกลางนะครับ เป็นวงกลมตรงกลาง อันนั้นคือม่านตาดำนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาที่ส่วนของจมูกนะครับ ปีกจมูกทั้งสองข้างนะครับ มันจะตรงกับหัวตานะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณหัวตานะครับ ก็คือปีกจมูกนะครับ แล้วเราก็พอได้ สัดส่วนตรงนี้แล้วเราก็เริ่มวาดจมูก มานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็วาดรูจมูกเข้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ แรงเงานะครับ เพื่อ ให้จมูกเนี่ยดูโด่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะลบบางส่วนนะครับ ที่เส้นที่ ไม่ใช้นะครับ เส้นที่มันมัน เราร่างไว้แล้วมันก็แบบถ้าทิ้งไว้มันก็รกนะครับ แล้วก็ลบออกนะครับ เพื่อให้ภาพเราดูแบบ สะอาดขึ้นแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้จมูกแล้วก็แรงเงาจมูกนะครับ ส่วน การวาดจมูกนะครับ ก็จะ ผมอาจจะมาทำคลิป การวาดจมูกวาดตาอะไรให้ดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ามันก็ มีรายละเอียดนะครับ มี ต้องต้องฝึกฝนอยู่เหมือนกันนะครับ ในการวาดพวกจมูกพวกตาพวกปากเนี่ยครับ แต่วันนี้เราเอาเรื่องสัดส่วนก่อนนะครับ แล้วก็ ผมก็จะวาดขนตาด้านล่างนะครับ มีนิดนึง ต่อไปเราก็จะมาวาดปากนะครับ ผมก็จะลบไอ้เส้น ที่ร่างไว้นะครับ มุมปากนะครับ ทั้งสองข้างมันจะอยู่ประมาณ ตาดำนะครับ ตาดำเห็นไหมครับ ที่จุดไว้ แต่ว่าผมก็จะวาด ให้มันแคบมาอีกนิดนึงนะครับ ให้มันปากมันเล็กลงมานิดนึง นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ คนที่วาดตามอยู่ก็กะเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะวาดประมาณไหนนะครับ แต่มันจะอยู่ประมาณ ตาดำทั้งสองข้างนะครับ มุมปากนะครับ นั้นแล้วก็วาดนะครับ ตรงปากนะครับ มันจะมีแบบเหมือนเขาเรียกอะไรเป็น เหมือนโค้งๆนิดนึงอะตรงกลางนะครับ ตรงจะงอยปากเนี่ยครับ นะครับ ตรง จะมีโค้งๆนะครับ จะงอยปากแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ แต่งคางนะครับ คางที่เราวาดไว้ที่เราร่างไว้มันก็อาจจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อย แล้วก็ลบเหลี่ยมมันหน่อยนะครับ ให้มันแบบ มีความ smooth ขึ้นนะครับ ให้มันดูเหมือนเหมือนหน้าคนขึ้นนะครับ แล้วก็ลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกนะครับ แล้วก็แต่งให้มัน เป็นเส้นสวยๆนะครับ ส่วนริมฝีปากบนนะครับ เราจะระบายริมฝีปากบนให้เข้มกว่าริมฝีปากล่างนะครับ เพราะว่าส่วนริมฝีปากบนส่วนมากมันจะเป็นเงานะครับ เป็นเงาตกทอดลงมานะครับ ริมฝีปากล่าง ก็จะ มีมีแสงเข้านิดนึงนะครับ แล้วก็ มาวาดหูนะครับ หูนี่ก็ นักเรียนนะครับ ที่วาดตามอยู่ก็ต้องไปศึกษาอีกทีนึงนะครับว่า หูเพราะหูแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ วาดประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะวาดหูสวยๆก็ ลองไปศึกษาดูนะครับ ว่าเขาวาดยังไงนะครับ แต่อันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ทั้งหมดแล้วนะครับ มีตาหูจมูกปาก คิ้วครบนะครับ แล้วก็มาแดงเงา คิ้วให้มัน เข้มสักหน่อยนะครับ ก็ขีดเป็นเส้นนะครับ ขีดเป็นเส้นไปนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มเป็นตาสองชั้นนิดนึงนะครับ ให้ดูแบบ เป็นคนที่มีตาสองชั้นนะครับ แล้วก็แรงเงาตรงที่ขอบตาด้านบนนะครับ ขอบตาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ ดู ให้มัน มี เหมือนเหมือนคนที่แต่งหน้าครับ เขาจะใส่ อะไรไปตรงขอบตาเนาะ แล้วก็ตีนผมนะครับ เราก็ตามเส้นที่เรา ขีดไว้เมื่อกี้เลยครับ ก็ร่างตามนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็จะได้คนเป็นคนหัวโล้นนะครับ ก็เห็นเป็นกะโหลกแล้วก็ เป็นหัวกะโหลก เป็นเหมือนคนไว้ผม skinhead นะครับ เหมือนพระนะครับ เราก็จะเพิ่มความหนาของผมไปนิดนึงนะครับ ก็จะใส่ ผมก็จะใส่ทรงผมให้ดูคร่าวๆนะครับ เราก็จะเพิ่มความหนาของเส้นผมไปอีกนิดนึง ให้มันดูแบบ มีทรงผมนะครับ แล้วก็จะแรเงานะครับ แรเงาคร่าวๆไปให้มัน ดำนะครับ เป็นทรงเป็นเส้นผมนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการแรเงาคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าคนที่อยากจะวาด drawing เก่งๆนะครับ ก็ต้องฝึก ขีดเส้นนะครับ ฝึกขีดเส้นบ่อยๆนะครับ แล้วเส้นที่เราขีดมันจะออกมาสวยนะครับ เวลาเราขีดแรงเงาเนี่ยครับ เส้นมันจะเรียงกันสวยนะครับ ถ้าคนที่แบบ ฝึก drawing บ่อยๆนะครับ ฝึกวาดรูปบ่อยๆ เส้นจะออกมาสวย เวลาขีดเส้นนี้จะ เส้นจะเรียงกันสวยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ครบหมดแล้วนะครับ ก็ สัดส่วนของใบหน้านะครับ สามส่วนครึ่งนะครับเนาะ ที่แบ่งให้ดูนะครับ จากจุดนี้นะครับ เมื่ออนักเรียนทำได้แล้วนะครับ ก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับนำไปฝึกฝนแล้วก็ต่อยอด อ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเก่งขึ้นนะครับ ก็จะ ก็จะได้รายละเอียดอะไรเยอะขึ้น สามารถสามารถอาจจะสามารถทำเป็นอาชีพได้ในอนาคตนะครับ อาจจะไปรับวาดรูปหรือทำพวกการ์ตูนล้ออะไรเงี้ยครับ สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้นะครับเนาะ ครับสำหรับ การ วาดสัดส่วนใบหน้าคนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ ลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบวาดรูปนะครับ ขอให้นำไปฝึกฝนนะครับ แล้วก็นำไปต่อยอดได้นะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะทำคลิป มาให้ ดูกันอีกนะครับ สำหรับใครที่ชอบวาดรูป คนนะครับ ผมก็อาจจะเจาะดีเทลต่างๆนะครับ อาจจะครั้งต่อไปอาจจะสอนวาด ตาหรือว่าอาจจะสอนวาด แรงเงาที่มันมีความลึกซึ้งกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ